เห็นไหมเอ่ย ใบที่แตกออกมานะคะ ดูความโมจิโต้สวยงามมาก ดูดีมีอนาคตมาก แล้วก็ดู หลอดใหม่ที่กำลังจะกาง เห็นไหมคะ ดูหลอดใหม่ ขนาดยังไม่กางนะ เราก็เห็นความออร่าที่จะมาแล้วอะสวัสดีจ้า วันนี้นะคะมนาจะพามาอัปเดตต้นโมจิโต้ฮอลแลนด์ต้นนี้ ใบน้องก็ยังฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ใช่ไหม แล้วมนาก็ได้ตัดปักชำในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือตัดน้องเนี่ยออกไปปักชำ ก็คือนี่ดูกระถางที่ขยายออกไป น้องก็จะมีความกลาย น้องกลายนะคะ คือใบน้องก็จะยังไม่ฮอลแลนด์สักเท่าไหร่ แต่ถามว่าลายใบสวยไหมก็สวยนะคะ อันนี้พอดีว่าเมื่อสักครู่นี้มนาฉีดน้ำนะคะ ให้ความชื้นเขานิดนึงก็เลยมีละอองน้ำอยู่ที่ใบนะ อันนี้ค่ะคือต้นที่ตัดยอด แล้วเขาก็แตกหลอดใหม่ ใบใหม่กลางมาก็ไม่ค่อยจะมีลายสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนเขาจะเริ่มกลายอะค่ะ แต่ว่าเรามาดูต้นแม่กันดีกว่า หลังจากที่ตัดไปแล้วนะคะ ต้นแม่ของเรา ดูน้องทำ ดูน้องทำค่ะ น้องดูดีมีอนาคตมากมาย เห็นไหมเอ่ย ใบที่แตกออกมานะคะ ดูความโมจิโต้สวยงามมาก ดูดีมีอนาคตมาก แล้วก็ดู หลอดใหม่ที่กำลังจะกาง เห็นไหมคะ ดูหลอดใหม่ ขนาดยังไม่กางนะ เราก็เห็นความออร่าที่จะมาแล้วอะดูใบนี้ ใบนี้เริ่มจะกางแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย สวยมากเลยค่ะ น้องมีความสวย น้องมีความฮอลแลนด์ ก็ที่สำคัญนะคะ ดูที่ตรงโคนเขา วันนี้มะนาวไม่ได้ใช้ขาตั้งนะคะ ก็อยากให้เห็น ความชัดๆ เนี่ยค่ะ เขาแตกกอออกมา เขาไปแทงออกมาใหม่อะค่ะ เนี่ยใบของน้องจิ๋วเนี่ย น้องเนี้ย เนี่ยเห็นปะ ขออนุญาตดึงน้องนิดนึง นี่เลย น้องมีความแทงออกมาใหม่ ง่ายๆว่าต้นนี้นะคะ หลังจากที่มะนา ตัดตรงยอดของเขาอะมันเหมือนเป็นการไล่ตา ของตัวใบเขาไปโดยปริยายแล้วเราก็ได้ความแทง เกิดของเขามาใหม่อะค่ะ ทั้งหมดตอนนี้มีเกิดใหม่มาทั้งหมด3ยอด สรุปนะคะ จากพี่คนนี้ พี่คนนี้ได้น้องคนนี้ แล้วก็น้องคนนี้ ถูกแยกออกมา จากกอใหม่ ซึ่งแม่นาไม่แน่ใจเขายังเล็กอยู่ยังไม่กล้าไปวุ่นวายกับเขามาก แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือจากพี่คนนี้ แล้วก็สุดท้ายน้องคนนี้ น้องที่เพิ่งกำลังจะกางเนี่ยก็คือจากพี่คนนี้ ก็เท่ากับทั้ง3ใบเนี้ยค่ะ 1 2 แล้วก็3ใบนี้เนี่ยแตก ยอดออกมาให้ใหม่ แล้วก็เป็นยอดที่แบบ มีความสวยอะ่ะ ดูมีอนาคตแล้วอะ่ะ ดูจากลักษณะใบนะคะ เพราะว่าจากที่มะนาเคยเลี้ยงมาเนี่ย เราจะสังเกตตัวหลอดได้เลยอะถ้าเขาดูดีมีอนาคตเนี่ย มันจะมีความออร่าพุ่งมาให้เลย ซึ่งอันเนี้ย ค่อนข้างจะชัดเจนมาก และที่สำคัญเนี่ย ใบเนี้ยค่ะ เขาถูก เหมือนเขาเป็นกอใหม่ที่ถูกแยกออกมาจาก อันไหนสักอัน ซึ่งไม่แน่ใจยังไม่อยากไปยุ่งเขามาก ประมาณนี้เลย ส่วนใบอันนี้ น้องคนนี้ยังไม่มีความแตกออกมา ไม่เป็นไร สรุป หลังจากที่มะนาตัด ปักชำ คลิปที่แล้วไปมะนาได้น้อง โมจิโต้ที่มีความสวยอลังมาให้ทั้งหมด4ยอด แบบสวยงามมากเลยค่ะ ถูกใจแล้วก็ ดูแล้วคุ้มค่ากับการ ที่ได้ทำ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาวมาอัปเดตน้องโมจิโต้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมะนาวจะลองเอาเทคนิคที่ได้เลี้ยงเขานะคะแล้วก็ได้น้องประมาณนี้มาเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวมะนาวมาแนะนำอีกครั้งนะคะในคลิปถัดๆไปนะสำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า